สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาปลูกนะคะ เอ่อมะม่วงหาวมะนาวโหนะมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ จากกิ่งจากเอ่อ กิ่งที่คุณยายทำไว้นะคะ จากกิ่งที่เอ่อคุณยายทำไว้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ คุณยายจะปลูกนะคะ คือ เล่าให้ฟังนะอืมเดี๋ยวคุณยายจะเล่าให้ฟังนะคืออันเนี้ยคุณยายทำไว้เอ่อ ทำไว้ประมาณสามที่นะสามที่สามสามกิ่งนะสามกิ่ง อันนี้เป็นการชำกับดินนะเอาเอากิ่งมาชำกับดินนะ ชำไว้สามกิ่งแล้วก็ได้แค่หนึ่งกิ่งนะคะ อันนี้ก็ออก นี่หนึ่งเดือนนะคะ นี่หนึ่งเดือนนะคะหนึ่งเดือน เขาก็ออกรากแล้วนะ ออกรากแล้วนะคะ แล้วทีนี้เอ่อเวลาทำนะ คุณยายก็จะบอกว่าเวลาทำ เดี๋ยวปลูกก่อนนะ คุณยายจะเอามาปลูกเลยนะคะ เอาออกมาปลูกเลยนะแป๊บนึงนะคะ อืม เอาเลยค่ะเดี๋ยวนะคุณยายจะเอาออกมาปลูก เพื่อที่ว่ามันจะได้เจริญเติบโตต่อไปนะอืม นะคะ นี่ค่ะ นี่เขาก็มีรากแล้วนะคะมีรากแล้วนะคะนี่หนึ่งเดือนนะคะหนึ่งเดือน ค่ะปลูกเลย ปลูกเลยอุ้ยป้าช่วย นี่ค่ะ นี่นะคะปลูกเลย ก็ใส่ดินลงไป คือเอามาปลูกในกระถางให้มันให้มันใหญ่ให้มันใหญ่ขึ้นนะคะแล้วแล้วก็บำรุงรักษามันนะคะให้ให้น้ำให้ปุ๋ยให้ดีน้ำเขาจะได้โตไวๆนะคะ เอ่อ มะม่วงหาวมะนาวโหนี้จะเป็นคือโตช้ามากนะโตช้ามากกว่าจะได้กินน่ะ กว่าจะได้กินประมาณสามปีนะประมาณประมาณนะคุณยายนะประมาณสามปีกว่าจะได้กินลูกเขาอะนะแต่ถ้าเขาออกลูกแล้ว แต่ถ้าเขาออกลูกแล้วนะเขาจะมีให้ลูกทั้งปีเลยนะคะให้ลูกให้ลูกตลอดเลยนะ ให้ลูกตลอด จะเว้นก็ประมาณเดือนสองเดือนนะนอกนั้นเขาจะมีลูกให้ตลอดเลยนะคะ ก็เก็บลูกกินได้ตลอดที่เอ่อพอดีที่บ้านคุณยายในสวนก็จะมีต้นใหญ่นะต้นใหญ่มากนะคะก็ก็จะออกลูกทั้งปีเลยนะคะ เอ่ออันนี้อันนี้คุณยายจะมานี่เพื่อว่าคุณยายจะมาสาธิตนะคะวิธีการ ทำกิ่งนะวิธีทำชำกิ่งคุณยายจะเอ่อหมายถึงว่า คุณคุณยายจะ เอ่อทำทำไว้สามกิ่งนะสามกิ่ง นะคะอันนี้อันนี้ก็อันนี้คุณยายก็อันนี้ไว้นะคะนะคะ อันนี้เป็นน้ำยาเร่งรากนะน้ำยาเร่งรากแช่ไว้แช่ไว้ก็ประมาณสักยี่สิบนาทีนะ เอาขึ้นมาแล้วก็ตากให้แห้งประมาณอีกสักยี่สิบนาทีนะสมมุตินะยี่สิบนาทีนะคะแล้วก็มาควบแน่นดินดินที่จะปลูกนะคะอันนี้อันนี้นะคะ อันนี้คุณยายอธิบายนะดินนะดินที่จะมาปลูกอันนี้ก็จะเป็นเอ่อดินดินธรรมดานะคะเป็นดินธรรมดานะคะ นะคะดินเป็นดินขุยไผ่ธรรมดาหรือว่าจะเป็นดินเอ่อร่วนธรรมดานะคะ นะคะเราก็ใส่ลงไป คือดินนี่เราเอ่อกดให้แน่นเลยนะคะคือดินเนี่ยเรากดให้แน่นเลยนะคะ ให้แน่นเลยนะคะแล้วก็ความชื้นต้องมีด้วยนะคะมีความชื้น นะคะอันนี้ให้ให้มีความชื้นเลยนะคะอืมเพราะว่าเวลาเราปักเข้าไปเนี่ย ปักเข้าไปปุ๊บเนี่ยค่ะ กดให้แน่นเลยนะคะกดกดให้แน่นเลยนะคะกดให้แน่นเลย ก็จะประมาณนี้นะประมาณนี้อันนี้วิธีการชำนะวิธีการชำนะคะตามขั้นตอนที่คุณยายบอกนะตามขั้นตอน คุณยายจะเสี่ยงไว้สามกิ่งนะสามกิ่งเนี่ยภายในหนึ่งเดือนนะได้สักหนึ่งกิ่งก็โอเคแล้วนะพูดพูดถึงนะ นี่ค่ะอันนี้นะชำ ชำไว้นะคะ ตัดกิ่งมานะคะกิ่งกิ่งที่กิ่งที่เอามานะเอ่อคุณยายจะบอกว่า พอเราตัดกิ่งมาเสร็จเนี่ยนะคะเอ่อกิ่งไหนที่เราจะชำได้นะคะเราต้องเลือกด้วยนะคะไม่แก่ไม่แก่เกินไปแล้วก็ไม่อ่อนเกินไปนะคะจะต้องเป็นออกเอ่อสีน้ำตาลอ่อนๆนะ คือคือละเอ่อลำลำไอ้นี่นะคะลำต้นมันเนี่ยจะออกสีน้ำตาลอ่อนๆนะโอเคอันนั้นใช้ได้เลยนะคะแต่ถ้ายังเป็นสีเขียวอยู่อะไรเงี้ยคือก็ยังไม่ได้นะคือก็ยังอ่อนอยู่นะแล้วก็เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลเข้มก็ไม่ได้อีกแก่เกินไปนะคะเขาก็จะไม่ออกรากนะคะยังไม่ออกราก นะคะอันนี้ก็เป็นดินควบนะคะดินควบแน่นไว้เลยนะคะเนี่ยเนี่ยแน่นมากเลยนะแน่น แล้วก็อันนี้นะคะแล้วก็เอามานี่นะคะเราตัดกิ่งมาแล้วนะคะตัดกิ่งมาแล้วแล้วก็มาเอาเอาเอาเปลือกออกนะคะนี่นะคะเอาเปลือกออกนะ เอาเปลือกออกถึงโคนเลยนะคะโคนคือรากมันจะออกจากตรงนี้นะเนี่ยเนี่ยรากจะออกจากตรงนี้นะ นะคะแล้วก็เออเนี่ยค่ะแล้วก็แล้วก็ฟันนะคะเอาเปลือกออกนะคะแล้วก็เอาไปแช่เอ่อน้ำยาเร่งรากประมาณยี่สิบนาทีนะคะนะคะแล้วก็เอาขึ้นมาให้มันแห้งอีกสักประมาณยี่สิบนาทีนะแล้วก็ชำลงไปนะคะ นะคะในในดินเขาเรียกดินควบแน่นนะดินควบแน่นก็คือดินเนี่ยต้องให้แน่นเลยนะคะให้แน่นเลย นะคะ ให้มีความชุ่มชื้นด้วยนะคะดินก็จะมีความชุ่มชื้นนะคะนะคะแล้วก็เอาไปเอาไปเก็บไว้ในที่ร่มนะไว้ที่ร่มเราไม่ต้องไปรดน้ำรดอะไรเลยนะคะปล่อยเขาเลยเพราะว่าความชื้นในดินเนี่ยเขาจะสามารถอยู่ได้นะคะจนป่าเขาจะออกรากนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะเราไปเก็บไว้ในที่มืดนะที่ร่มอ่ะที่ร่มนะคะนะคะ โอเคค่ะก็ สาธิตวิธีการปลูกเอ่อการชำกิ่งนะการชำกิ่งควบแน่นนะคะมะม่วงหาวมะนาวโห่ของคุณยายนะคุณยายนี่ทำไว้สามต้น อันนี้คือต้นที่ออกรากแล้วคุณยายก็เอามาปลูกแล้วนะคะอืมอันนี้สามสามกิ่งได้หนึ่งกิ่งก็โอเคนะคะ แล้วก็อันนี้อันนี้สามต้นอันนี้อันนี้อีกสามกิ่งนะคุณยายเอ่อทำให้ใหม่นะเผื่อแล้วอีกหนึ่งเดือนมาดูว่าคุณยายจะสามารถเอาเขามาปลูกได้ไหมนะคะ โอเคค่ะก็วันนี้ก็จบการสาธิตวิธีการเอ่อการชำนะคะการชำมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะโดยการชำชำโดยการปักกิ่งมาชำกับดินดินควบแน่นนะคะแล้วก็พอออกรากแล้วเราก็เอามาปลูกได้เลยนะคะระยะระยะเวลาก็ประมาณหนึ่งเดือนนะคะหนึ่งเดือนนะคะ โอเคค่ะก็ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย